สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับประจำช่วงสายของวันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 เราก็มาติดตามเส้นทางนะครับของพายุวิภา ที่ณขณะนี้นะครับก็ส่งผลกระทบในบริเวณทางช่วงประเทศไทย เป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะทางช่วงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่ บริเวณทางช่วงภาคกลางตอนบนๆนะครับ แล้วก็ภาคกลางด้านตะวันตกวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีฝนตกหนักแล้วก็ตกแช่กันขณะนี้ หลายพื้นที่เลยนะครับ ซึ่งจากแนวโน้มแล้วก็ จากผลวิเคราะห์ของโมเดลก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบ ตั้งแต่วันนี้วันพุธที่ 23 กรกฎาคมนะครับ จนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือจะส่งผลกระทบอีกประมาณ 2 วัน จะทำให้มีฝนตกหนักนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นลักษณะของฝนตกแช่ นานๆนะครับตกตลอดทั้งวันเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่อย่างนั้นนะครับ 23 ถึง 24 กรกฎาคมในขณะที่ ก็ได้อ่อนกำลังลงแล้วนะครับพายุโซนร้อนวิภาก่อนหน้านี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว แล้วก็เคลื่อนตัวมาตามแนวร่องมรสุม ที่พัดผ่านอยู่ทางลาวตอนบนนะครับ แล้วก็เข้ามาบริเวณทางช่วงภาคเหนือ ของบ้านเรานะครับตามแนวร่องมรสุมพัดผ่าน แล้วก็ประกอบกับในช่วงนี้นะครับมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรง เหนี่ยวนำความชื้นพัดเข้าไปหา จุดแกนกลางหรือว่าจุดใกล้เคียงกับ จุดศูนย์กลางของพายุวิภานะครับที่เป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็มีแนวโน้มที่กำลังจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง นะครับแล้วก็ จะส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นนะครับก็คาดว่าพายุวิภาเนี่ย ก็น่าจะมาสลายตัวแถวๆไทยเนี่ยแหละครับ ในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคมต่อไปนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยครับเดี๋ยวในช่วงแรกนะครับเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมกันก่อนนะครับ กลุ่มฝนนะครับที่ตกลงมาขณะช่วงเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับ ตรงไหนที่เป็นพื้น หรือว่าเฉดสีเทา ก็หมายถึงว่ายังไม่มีกลุ่มฝนเข้าไปปกคลุมนะครับตรงไหนที่มีเฉดสี นะครับเฉดสีเขียวๆม่วงๆเนี่ยก็หมายความว่ามีกลุ่มฝนเข้าไปปกคลุมแล้วนะครับแล้วตรงไหนที่เป็นสีเหลืองๆออกส้มๆก็หมายถึงว่าเป็นฝนตกถึงหนักมากนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มฝนเคลื่อนตัวพาดผ่านแถวทางช่วงแม่อีบ แถวทางแม่เงินทางเชียงแสนนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยที่เป็นพื้นที่มีฝนแล้วนะครับทางช่วงวังลาว ถ้ำสันติสุขทางช่วงแม่ค้าแม่จัน นะครับทางป่าห้าเวียงเชียงลุงแม่บง ทางกาแลพญาเมงลายนะครับ แล้วก็ในตัว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ทางรวมมิตรนะครับทางกกน้อย ทางบ้านปงนะครับ ทางห้วยปู แล้วก็ทาง เหมืองลีกนะครับทางหนองพักจิก ทางแม่สวยนะครับทางพาน ทางบ้านม่อนหมู่บ้านป่าแดดจามไฮ แม่ตะละ ร้องมอหงนะครับทางอายิโกะทางแดนดิน ทางบ้านล้อมปิ่งโขง แล้วก็ทางชัยประการอลูโนไทย ทางแม่หาดน้ำป่ามุง ทางน้ำบ่อไม้นะครับทางวังมาริว ทางแม่อีแลบนะครับแล้วก็ทางลุ่งอรุณ ทางหมอกจำแปทางแม่ฮ่องสอน ทางห้วยฮีนะครับทางห้วยทรายทางแก่นฟ้าทางแม่สุริน ทางห้วยนานะครับทางขุนยวม แล้วก็ทางแม่จอนะครับทางแม่ลาหลวงแม่ลาน้อย แล้วก็ทางช่วงแม่แพะ ทางช่วงบ้านดง ทางแม่เสลียงทางปลาเหวทาง แม่ทะลุทางแม่สามแลบนะครับทางเลโค ศพเมยนะครับแล้วก็ แถวทางบ้านขุน ทางโฮมาค่านะครับทางหนองอาบช้าง ทางสวนหลวงดอนหลวงนะครับจังหวัดลำพูนตัวอำเภอเมือง สันทรายนะครับกำลังมีฝนตกหนักนะครับแถวทางป่าจูทางแม่วางหางดงนะครับ ทาง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ บ้านดงแม่โจ้ทางดอยสะเก็ด ป่าสักงามนะครับทางป่าสักงาม ทางออนกลางทางบ้านหลวงนะครับกำลังตกหนัก วังใหม่ทางต้นพึ่งเนี่ยนะครับทางวังเหนือ นะครับแล้วก็ปางอ้ายห้วยน้ำกลืน นะครับทางห้วยหม้อทางจังหวัดพะเยานะครับ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาทางห้วยบงเนี่ยนะครับ บ้านถ้ำบ้านบัวนะครับแถวทางปงห้วยสิงห์ ไม่น้ำเงินนะครับ12พัฒนา ทางหัวขั้วนะครับก็มีฝนเกิดขึ้น ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีป่าปลายทาง บ้านสันเจริญสองแควนะครับ ทางบริเวณดอนมูลผาเวียงปัว ท่าวังผา แล้วก็วังหมอกกระใสนะครับทางเทศบาลเมืองน่าน ทางคอวังนะครับทางแม่จริมแล้วก็อาจจะมีบ้างป่าปลาย นะครับทางบริเวณล้องกวาง ทางแม่ทะทางสองนะครับทางบ้านแป้นทางเวียงเหนือ จังหวัดแพร่โดนเหนือเด่นชัยนะครับทางนาตอง ทางท่าปลานะครับทาง เป่าปมป่าไผ่นะครับทางวังลึกนะครับ วังลึกแล้วก็ทางสวนป่าศรีสัชนาลัย นะครับสวนป่าศรีสัชนาลัยมีฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ทางช่วงปากกล้วยก็มีฝนตกแล้วนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทางช่วงคอวัง ทางบ่อทองนะครับมีฝนแล้วแล้วก็ทางห้วยแมงนะครับ ทางช่วงห้วยแมงทางขุนน้ำคับ ทางชาตรการนะครับทางนาทุ่งใหญ่ก็มีฝนนะครับแล้วก็ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง ทางบ้านเหมืองแพร่นะครับแล้วก็ ทาง ล่มเกล้านะครับทางล่มเกล้า ทางโป่งขวางภูเรือนะครับทาง บ้านหนองใหญ่ทางท่าผู อำเภอลมสักอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทางน้ำพุ บงคลาใต้นะครับทางน้ำเดือทางห้วยใหญ่ ทางริมสีม่วงเขาค้อเหล่าย่านะครับมีฝนแล้ว ทางเนินมะปางทางสากเหล็กนะครับทางเนินหัวโล้ทางบ้านใหม่วังตะเคียนวังโป่งนะครับทางซับเปิบจังหวัดพิจิตรทางหัวดงบ้านใหม่นะครับ ทางบัวท่าบัวทองนะครับทางบ้านไร่ทาง บางกระทุ่มบางระกำนะครับจังหวัดพิษณุโลกวังทอง มีฝนนะครับทางเกาะนอกทาง ประดานะครับทางบึงย่า สามพวงเนินยางนะครับทางน้ำพุพานกระต่าย ทางน้ำดิบนะครับทางทุ่งมหาศาลเนินกลอย ทางหนองแม่แดงนะครับทางห้วยน้อย ทางชุมนาคบึงนารางนะครับทางโพทะเล ทางทับมันนะครับ แล้วก็ทางช่วงตะพานหินหัวดงนะครับมีฝนนะครับ ทางพานกระต่ายกำลังตกหนักน้ำพุสามพวงนะครับกำลังตกหนักนะครับทางลานกระทิงทางวังเจ้านาโบดนะครับทางท่าตะคอจังหวัดตากวังม่วงบ้านตาก แล้วก็ทางสันขามแม่กาสานะครับแม่กาสาแม่ละมาด ทางช่วงแม่ละนะครับทางช่วงแม่ละคี แล้วก็คำหวันนะครับท่าสองยาง ทางแม่แมงสลิดนะครับก็มีฝนตกนะครับ ฝั่งไทยแล้วก็เมียนมานะครับทางเจดีโคพบพระ แล้วก็ทางช่วงห้วยเหลืองแม่กลองน้อยโป่งน้ำร้อนนะครับทางวังเขาเยี่ยมทางคลองลาน ทางหนองใหญ่ทางอุดมทรัพย์นะครับอุดมทรัพย์ แล้วก็ทางช่วงหนองปล้องนะครับทางปางมะค่า โนนปอแดงบ้านไร่นะครับหูควาง หนองกระทุ่มชุมนาคนะครับทางห้วยน้อย นะครับบ้านใหม่แล้วก็ทางบ้านท่าบัวทอง นะครับทางโพทะเลนะครับนี่คือพื้นที่มีฝน ของทางช่วงภาคเหนือนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากภาพรวมเนี่ย ก็วันนี้ตกละร้อยละประมาณ 80% ของพื้นที่นะครับ ก็แล้วก็ดูจากลักษณะแล้วก็รูปทรงเนี่ยน่าจะตกอีกยาวนานจากนั้นถ้าเรามาดูกลุ่มฝนโดยภาพรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ต้องบอกว่าจะเน้นทางด้านฝั่งตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนทางด้านฝั่งตะวันออกฝนได้ลดลงไปแล้วนะครับซึ่งแถวทางช่วงจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่า ตกกันแบบข้ามวันข้ามคืนกันมาแล้วนะครับปริมาณน้ำก็น่าจะเพียงพอกันแล้ว ทีนี้นะครับก็จะเป็นคิวของทางด้านตะวันตกกันบ้างนะครับจะเป็นลักษณะตกแช่ตกหนักตกนานบางพื้นที่ก็ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับบางพื้นที่ตกตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ ซึ่งก็มีหลายพื้นที่นะครับในตัวจังหวัดหนองคายตัวอำเภอเมืองก็ยังคงมีตกแช่อยู่ขนาดนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับซึ่งตกได้ประมาณได้2วันแล้วนะครับ หนองสองห้องนะครับอำเภอท่าบ่อนะครับ ทางช่วงพำไผ่นะครับทางช่วงกลางใหญ่ อำเภอโนนวารีนะครับทางท่ากระถินนาเกณฑ์น้ำโสมกงนะครับ ทางบ้านเลิงทางกลางทางดอนสาทางโนนสว่างก็อาจจะมีบ้างนะครับ จังหวัดเลยนะครับทางนาโป่ง แล้วก็ทางบ้านโนนสมบูรณ์ภูเรือนะครับทางท่าลี่นะครับทางเก่งม่วงนะบ้านเก่งม่วง แล้วก็ทางโป่งกวางทางนาวัวนะครับเลยเตาตาดทางเลยเตาตาดแล้วก็ ทางสำใหญ่นะครับบ้านสำใหญ่ ทางบ้านห้วยไคร่นะครับแล้วก็ทางวังไห้ ทางบ้านพลทองนะครับทางบ้านสำขาม บ้านวังเพิ่มนะครับก็มีฝนนะครับทางภูเวียง ทางบ้านโนนม่วงนะครับทางบ้านห้วยทราย ทางบ้านขามป้อมนะครับทางชุมแพวังยาวน้ำพุน้ำเดือนะครับทางห้วยใหญ่แล้วก็ทางช่วง บ้านนาหนองทุ่มนะครับทางภูเขียวเกษตรสมบูรณ์ ทางกวางโจรทางสะแคนหินแตก บ้านโคกนายาวนะครับทางนายาวทางทุ่งคำหลวงนะครับ แล้วก็ทางดอนทันทางพล ทางบัวใหญ่ก็มีป่าปลายนะครับทางบัวใหญ่ แล้วก็ทางจตุรัสนะครับทางกันกง ทางบ้านขวาวนะครับบ้านขวาว แล้วก็ทาง บำเหน็จนรงค์นะครับบำเหน็จนรงค์ ก็ยังคงมีฝนอยู่นะครับทางหนองบัวโคก แล้วก็ทางหนองตือนะครับทางด่านขุนทด บ้านวังนะครับทางโนนสูงอย่างเงี้ยนะครับก็มีฝนชากๆสูงเนินนะครับทางสูงเนินทางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับโคราชก็เริ่มมีฝนก่อตัวนะครับ ปักธงชัยโชคชัยหนองปือคอนบุรี อำเภอวังน้ำเขียวนะครับทางตะคบทางโคกสำราญนะครับ ทางไทยสามัคคีบุเจ้าคุณทับลาน ทางขามใหญ่ทางบุ้งช้างนะครับทางตะคบ ทางบุตาวงนะครับทางหนองโดน แล้วก็ทางท่าไกลทางดงบังทางคูเมืองอำเภอคูเมือง โนนสูงนะครับแล้วก็มีเฉียวเฉียวทางอำเภอพุทธไทยสงฆ์ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับทางบุตาโสมทางสตึกนะครับทางชุมพลบุรีทางบ้านขาม ก็พอมีนะครับแถวทางนาสีนวลจำปาสีนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเล็กน้อยแถวทางบึงบูรทาง บ้านธาตุนะครับทางโพศรีสุวรรณ ทางเมืองจันทร์นะครับแต่ก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ เป็นกลุ่มไม่ใหญ่แล้วก็อาจจะมีปะปลายทางช่วงสกลนครตอนบน นะครับแถวทางท่าแร่นะครับทางท่าแร่ทางกรุงศรี ทางกุสุมานคำสว่างโคกกลาง คำพอกนะครับก็อาจจะมีปะปลายบ้าง นะครับก็นี่ก็คือกลุ่มฝนในส่วนของทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของทางช่วงภาคกลางนะครับเรามาเริ่มดูพื้นที่เริ่มมีฝนกันนะครับตั้งแต่ทางตอนบนเนี่ยก็มีโอกาสหลายพื้นที่เลยวันนี้ภาคกลาง80%ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับแต่ปริมาณของฝนเนี่ย ก็อาจจะพอๆกับทางช่วงภาคเหนือเพราะว่าภาคกลาง ก็จะมี2ปัจจัยด้วยกันในขณะที่ทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ1ปัจจัยเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือพายุอย่างเดียว แต่ว่าทางภาคกลางจะมี2ปัจจัยจะมีทั้งพายุแล้วก็ประกอบกับมีมรสุมนะครับที่เข้ามาเสริมด้วย ก็ทำให้ปริมาณของฝนถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกล นะภาคกลางจะอยู่ห่างไกลจากพายุนะครับแต่ว่าปริมาณของฝนเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็ยังคงเป็นปริมาณของฝนที่ค่อนข้างดี นะครับเป็นฝนดีงามนะครับใครที่ต้องการน้ำเนี่ยก็สำรองน้ำไว้ใช้ ในยามน้ำแรงน้ำขาดนะครับทางนครสวรรค์นะครับ ทางไผ่สาลีทางตะเคอทางจังหวัดอุทัยธานี หนองฉางลานซากนะครับทางลานหมาใน แถวทางชัยนาทนะครับทางอินบุรีโคกสำโรง ลำนาลายนะครับก็มีฝนนะครับวงเวียนสระแก้วนะครับทางสะตาแววบ้านมิ ทางสิงห์บุรีทางท่าวุ้งท่าช้าง ทางโคกตูมพระพุทธบาทท่าเรือนะครับ ก็มีฝนแล้วแล้วก็อำเภอสังขบุรีนะครับ ทางซัพพยาทางวัดสิงห์ทางทุ่งนานะครับ ทางลานสักทางบ้านวังเตยนะครับ ก็มีฝนทางน้ำพุทางทุ่งเสือโทนกำลังตกหนักนะครับ ทุ่งเสือโทนทางเกลิงกะเวียนะครับ เนี่ยนะครับบ้านเกลิงกะเวียทางวังกะนะครับวังกะทางบ้านเสนพงนะครับก็มีฝนเกิดขึ้น ทองผาภูมินะครับแล้วก็ ทางอีดองนะครับทางอาที่ติดกับทาง ประเทศพม่านะครับทางหินแหลม ทางไซโยกใหญ่ทางท่ากระดานนะครับทางศรีสวัสดิ์ ทางหนองปลือทางหนองลีนะครับทางเหล่าขวัญ ก็มีฝนอู่ทองสุพรรณศรีประจันดอนเจดี ทางอ่างทองโพนทองท่าช้างบ้านใหญ่นะครับ ทางนครหลวงท่าเรือ ทางสระบุรีเล็กน้อยนะครับสระบุรีพระนครศรีอยุธยาบางปะอิน นะครับแถวทางของ7ของ8ลำลูกกานะครับทางสามโคกทางลังสิตนะครับลังสิตแถวทางบางเขน ทางนนทบุรีนะครับเสาธงหิน ทางช่วงผาป้าแดงนะครับแล้วก็ มาทางช่วงสองพี่น้องตลาดเขตพนมทวนทะเลบกนะครับทางช่วงกำแพงแสน พระแทนท่าเรือนะครับทางนครปฐมตัวอำเภอเมือง นครชัยศรีทางสามพราน ทางดอนศาลาบ้านโป่งนะครับทางบ้านตากล้องหัวถนน แถวทางบางพระนะครับแถวทางอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ นะครับอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ทางแถวทางศาลายาสามพราน นะครับทางตากแดดนะครับบ้านตากแดดทางดอนไผ่ นะครับทางดอนไผ่แล้วก็ แถวทางท่าเรือแถวทางราชบุรีบ้านกล้วยทางเจ็ดเสมียน ปากช่องเขากวดนาคอกนะครับ นาคอกหนามพุงดอโคกพระ แล้วก็แพรกหนามแดงทางคีรีวงนะครับคีรีวงหินสีนะครับทางโป่งกระทิงกลาง ก็เรียกได้ว่ามีฝนปกคลุมกันหลายพื้นที่เลยแล้วก็รวมถึงแถวทางบ้านลาดใหญ่นาโคกนะครับสมุทรสงคราม แล้วก็อาจจะมีประปรายทางสมุทรสาครนะครับ แต่ยังไม่ถึงทางสมุทรปราการนะครับก็อาจจะมีตามโซนกรุงเทพแล้วก็ตามโซนปริมณฑล ในบางพื้นที่นะครับจากนั้นถ้าเรามาดูในส่วนของทางช่วงภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกวันนี้ฝนยังถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่นะครับอาจจะมีประปรายบ้างทางช่วงตอนบนแถวทางนครนายกปราจีนบุรี หนองไห้นะครับแล้วก็ไปทางช่วงไทยสามัคคีนะครับ ในขณะที่บริเวณทางช่วงภาคใต้ครับภาคใต้ บอกว่าฝน ยังไม่ถึง10%ของเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เลยนะครับก็อาจจะมีปะปลายเขตเพชรบุรีนะครับที่ติดกับทางช่วงราชบุรีนะครับเล็กน้อย แล้วก็เป็นฝนกะเลกะลาดนะครับแถวทางมาอมฤตทางบางสะพานน้อยเท่านั้นนะครับ บางสะพานน้อยเกาะสองละนอง แต่เป็นฝนเล็กน้อยนะครับเป็นฝนเล็กน้อยทางกระโปงพังงานะครับก็พอมีอยู่บ้างทางจังหวัดตรัง นะครับจังหวัดตรังนะประมาณนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยก็ไม่แทบไม่เห็นนะครับจากนั้นนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของประกาศเตือนจากกรมอุตุฉบับล่าสุดนะครับเป็นฉบับที่14นะครับคาดการณ์กรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยเรื่องของพายุวิภา นะครับช่วงนี้พายุวิภา นะครับเราพูดถึงเรื่องของวิภานะครับ เมื่อเวลา 1 นาฬิกาของวันนี้ที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงตี 1นะครับช่วงเช้ามืดนั่นเองนะครับ23 กรกฎาคม 2568 นะครับพายุโซนร้อนวิภา ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะครับได้อ่อนกำลังลงแล้ว และเมื่อเวลา 4 นาฬิกานะครับเมื่อช่วงที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ปกคลุมบริเวณทางแขวงเชียงขวางนะครับของทางประเทศลาวหรือที่ละติจูด 19.5 องศาเหนือลองติจูด 103 องศาตะวันออก โดยอยู่ห่างจากจังหวัดน่านนะครับไปทางทิศตะวันออกเนี่ย ประมาณเพียงแค่180 กิโลเมตรนะครับ มีความเร็วของลมสูงสุดใกล้กับจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไป นะครับโดยจะเคลื่อนตัว มาตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านทางประเทศลาวตอนบน และทางประเทศไทยทางตอนบนก็คือภาคเหนือ ช่วงทางตอนบนของบ้านเรานั่นเองนะครับในระยะต่อไป สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยกำลังแรง จากอิทธิพลของพายุวิภานะครับและมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้จะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 23-24 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 บริเวณทางช่วงภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ด้านตะวันตกของภาคกลางและภาคตะวันออก จะมีฝนที่ตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรง ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตราย จากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และก็พื้นที่ลุ่ม จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากมีดังต่อไปนี้ ในช่วงวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร และทางจังหวัดนครพนม ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกาญจนบุรี และทางจังหวัดราชบุรี ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก จังหวัดจันทบุรี และทางช่วงจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี และทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดตาก และทางจังหวัดกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดอำนาจเจริญ และทางจังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดอุทัยธานี และทางจังหวัดกาญจนบุรี ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก จังหวัดจันทบุรี และทางช่วงบริเวณจังหวัดตราด สำหรับทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทางทะเลอันดามัน และทางอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและก็เวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วย จากนั้นถ้าเรามาอัปเดตในส่วนของข้อมูลภาพรวมในช่วงวันที่ 23-24 กรกฎาคม 2568 เป็นช่วงที่ในประเทศไทยทางตอนบนของบ้านเรา ยังคงมีฝนเกือบทั่วไปตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณทางช่วงภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน และบริเวณทางจังหวัดตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคายจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดเลย ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีจังหวัดอุทัยธานี ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีและทางช่วงจังหวัดตราด และภาคใต้ตอนบนจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และทางจังหวัดชุมพร ปัจจัยหลักๆก็มาจากอิทธิพลของพายุวิภา ซึ่งอ่อนกำลังลงแล้วเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะครับแล้วก็มรสุม มีกำลังที่แรงพัฒนานะครับแล้วก็เข้าหาจุดศูนย์กลางของพายุ รวมทั้งมีร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือ จะต้องเฝ้าระวังปริมาณของฝนที่ตกหนักและก็น้ำท่วมฉับพลันกันเป็นพิเศษ แม้ว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงแล้วก็ตาม แต่จะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในพื้นที่ของทางช่วงภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออก ต้องระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดสภาวะของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 23-24 กรกฎาคม 2568 นี้ ต้องเตรียมการรับมือแล้วก็เตรียมความพร้อมหากจำเป็นต้องอพยพ รวมทั้งอาจมีลมแรงหลายพื้นที่ และก็คลื่นลมมีกำลังแรงโดยเฉพาะช่วง 23-25 กรกฎาคมนี้ ชาวเรือคนเดินเรือด้วยความระมัดระวังคลื่นลมแรง เรือเล็กงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาดนะครับโดยเด็ดขาดแล้วรอบนี้นะครับ ยังต้องติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างเป็นทางการใกล้ชิดนะครับ สำหรับพายุโซนร้อนวิภานะครับเมื่อเวลา 1 นาฬิกาก็ได้อ่อนกำลังลงนะครับเป็นพายุดีเปรสชัน และเมื่อเวลา 4 นาฬิกาศูนย์กลางก็อยู่บริเวณทางเมืองเชียงขวาง ของสปป.ลาวนะครับห่างจากจังหวัดน่านเนี่ย ประมาณ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัว ไปทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับ จากนั้นนะครับคาดการณ์ในช่วง 26 กรกฎาคมถึง 6 สิงหาคม 2568 ในช่วงแรกยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบริเวณทางช่วงภาคเหนือตอนบนทางภาคอีสานทางตอนบนและก็ทางด้านตะวันออกนะครับส่วนบริเวณภาคอื่นๆ ฝนมีแนวโน้มลดลงอยู่ในเกณฑ์กระจายตัวเป็นส่วนใหญ่ ปริมาณฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางต้องเฝ้าระวังปริมาณฝนที่ตกสะสม นะครับในลุ่มน้ำต่างๆ ไปอีกประมาณ 1-2 วันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพอมีฝนตกหนักอยู่ทางภาคเหนือทางอีสานทางตอนบนเนี่ย น้ำเนี่ยมันก็จะค่อยๆไหลมากับแม่น้ำลำคลองสายต่างๆนะครับมันก็จะทำให้น้ำล้นเกิดล้นตลิ่ง แล้วก็ไปท่วมในพื้นที่ต่างๆ ของบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนในประเทศไทยต่อไปนะครับก็ยังคงต้องติดตามเส้นทางในเรื่องของน้ำหลากแล้วก็น้ำที่กำลังจะมา กับแม่น้ำสายต่างๆนะครับ ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับคลื่นลมเบาลงนะครับ ข้อมูลนี้นะครับหรือว่าเส้นทางของพายุก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ เนื่องจากว่ามีปัจจัยอื่นนะครับมาเกี่ยวข้องในช่วงที่มีพายุกำลังเข้ามาใกล้กับ ชายฝั่งนะครับใช้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบและก็การตัดสินใจนะครับถ้าหากว่า มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่า ข้อมูลจากโมเดลนะครับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็จะนำข้อมูลนะครับมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องไทยบ้านเรานะครับได้รับชมแล้วก็รับฟังกันเป็นประจำ ทุกวันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากภาพโดยรวมนะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมกลุ่มเมฆหนักๆที่เป็นสีแดงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสีอื่นๆจากผลพวงของพายุวิภาเนี่ยนะครับที่เข้ามาในไทยบ้านเราเนี่ย ก็เรียกได้ว่าตลอดทั้งวันวันนี้ยังคงส่งผลกระทบอีกมากมาย นะครับแต่ว่าทางช่วงภาคอีสานทางด้านตะวันออกเนี่ยปริมาณของฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะมากองอยู่ทางอีสานด้านตะวันตกแล้วนะครับแถวจังหวัดเลยหนองคาย ทางฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็ทางจังหวัดอุดรหนองบัวลำพูขอนแก่น ชัยภูมินครราชสีมาก็อาจจะมีประปรายแถวทางมหาสารคาม บุรีรัมย์สุรินทร์อยู่บ้างนะครับแต่ก็จะเริ่มมาปกคลุมทางภาคกลางแล้วนะครับในขณะที่ทางช่วงภาคเหนือนะครับภาคเหนือยังคงมีตลอดทั้งวัน ทำใจนะครับวันนี้ทำใจภาคเหนือกับภาคกลางวันนี้ทำใจ นะครับมีฝนเข้าทั้งวันนะครับส่วนใหญ่หลักๆแล้วเนี่ยทางภาคเหนือก็จะมาจากพายุเป็นส่วนใหญ่พายุวิภา ส่วนภาคกลางจะมาจากปัจจัยรวมนะครับปัจจัยร่วม ก็คือมีทั้งพายุแล้วก็มรสุมฉะนั้นเนี่ยความหนักหน่วงหรือว่าปริมาณของฝนเนี่ย ก็อาจจะพอๆกันพอๆกับภาคเหนือที่โดนพายุเต็มๆนะก็จะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีป่าปลายทางช่วงภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้บ้าง แต่โดยภาพรวมวันนี้กลุ่มฝนก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับในขณะที่ทางช่วงภาคใต้ตั้งแต่ทางชุมพร ลงไปเนี่ยก็ฝนอาจจะน้อยลงนะครับทางชุมพรระนองลงไป ก็อาจจะมีบ้างแถวทางเพชรบุรีทางประจวบแต่ก็ไม่มากเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่วันนี้หลักๆที่ต้องเน้นนะก็คือทางช่วงภาคเหนือกับทางภาคกลางแล้วก็รองลงมาก็คือทางอีสานด้านตะวันตกนะครับก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวในช่วงเย็น แอดมินจะมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไป นะครับก็ฝากคนละหนึ่งกำลังใจก่อนจะจากกันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเตือนทั้งหมดสวัสดีครับ